rollingpony
สวัสดีค่ะ Kattie Rolling Pony นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงข้อเสียของแมวสก็อตติชโฟลด์กันค่ะ โอเคค่ะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยนะคะ ก็มีประสบการณ์การเลี้ยงแมวสก็อตติชโฟลด์2ตัวนะคะ มาเกือบ1ปีแล้วนะคะทำให้เราเนี่ยนะคะ ได้เล็งเห็นข้อเสียของเจ้าน้องสก็อตติชโฟลด์นี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมีความคิดว่าอยากจะเลี้ยงแมวสก็อตติชโฟลด์นะคะ จะได้ทำใจไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยก็มีข้อเสียอยู่นั่นเองค่ะ ข้อแรกนะคะ ก็คือเรื่องสุขภาพค่ะ น้องแมวสก็อตติชโฟลด์เนี่ยเป็นแมวพันธุ์ใช่ไหม จากความรู้สึกเราเนี่ยเรารู้สึกว่าน้องเนี่ยไม่แข็งแรงเท่าแมวไทยนะคะ แมวบ้านเรานะคะ เนื่องจากว่านะคะจากที่เลี้ยงมานะคะ มีแฮปปี้ใช่ไหมและบราวนี่นะคะแฮปปี้เนี่ยเปรียบเทียบกับน้องชายเราก่อนนะคะ น้องชายเราเนี่ยซึ่งเลี้ยงแมวด้วยกันเหมือนกันเป็นทาสแมวเหมือนกัน แต่น้องเรานะคะ เก็บแมวจรนะคะ มาเลี้ยงเยอะมาก5ตัวนะคะ แต่เราเนี่ยเลี้ยงสก็อตติชโฟลด์มันก็เลยมีความเปรียบเทียบนะคะ ก็คือแมวของน้องชายเนี่ยแข็งแรงหมดเลย ไม่เคยป่วยไม่ต้องพาไปหาหมอ จู้จี้จุกจิกเหมือนกับแมวเราเลยนะคะ อย่างเช่นแฮปปี้นะคะ ตั้งแต่ที่รับมาวิ่งไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่รับมานะคะ ก็ป่วยมาเลยค่ะ เป็นเชื้อราแล้วก็ไรหูนะคะ ก็ใช้เวลารักษานานเป็นเดือนๆเลยกว่าจะหาย พอหายแล้วเนี่ยเห็นไหมคันอีกแล้ว พอหายแล้วนะคะ สักพักก็กลับมาเป็นอีก เราก็เลยคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับภูมิของน้องนะคะ ที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะทำให้ป่วยง่ายนะคะ แล้วก็กลับมาป่วยซ้ำๆอีกได้ง่ายนะคะ แต่บราวนี่เนี่ยไม่เป็นไรนะคะ แข็งแรงดี แต่ว่ามีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ ก็มีไรหูนะคะ แต่ว่าตอนนี้รักษาหายแล้ว ถ้าเทียบกันเนี่ยบราวนี่เนี่ยแข็งแรงกว่าแฮปปี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีความรู้สึกว่าไม่แข็งแรงเท่าแมวไทยอยู่ดีค่ะ ข้อที่2นะคะสำหรับข้อเสียของแมวสก็อตติชโฟลด์ที่เรารู้สึกนะคะ ก็คือเรื่องขนร่วงค่ะ ทั้ง2ตัวเลยนะคะ ทั้งแฮปปี้และบราวนี่เลย ทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นแมวขนสั้นนะคะ เราไม่ได้เลี้ยงแมวขนยาว ยิ่งถ้าขนยาวยิ่งจะต้องดูแลลำบากกว่านี้นะคะ เลี้ยงน้องเป็นแมวขนสั้นนะคะ แต่ว่าแฮปปี้เนี่ยขนไม่หนาเท่าบราวนี่เนาะ เพราะว่าบราวนี่เนี่ยเขามีพ่อแม่ไม่ใช่สิปู่ย่าเป็นขนยาว ทำให้น้องเนี่ยเป็นแมวสก็อตติชโฟลด์ที่ขน2ชั้นนะคะ ปุกปุยกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้ง2ตัวขนร่วงหนักมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาคอนโดแมวเอยหรือว่าบนที่นอนเราเนี่ยนะคะ มีขนแมวค่อนข้างเยอะนะคะ ต้องใช้เครื่องขูดขนนะคะ ที่รูดขนเนี่ยรูดขนน้องออกเป็นประจำเลย ไม่อย่างนั้นนะคะ เต็มที่นอนเต็มคอนโดไปหมดเลยค่ะ ข้อที่3นะคะก็คือเรื่องของราคานั่นเองค่ะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันดับแรกเลยค่าตัวของน้องนะคะ เนื่องจากเป็นแมวฝรั่งแน่นอนว่าราคาต้องค่อนข้างสูงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสก็อตติชโฟลด์เนี่ยค่อนข้างเป็นแมวที่แพงพอสมควรเนาะ เริ่มต้นเลยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 6-7 พันบาทนะคะ แล้วก็แพงสุดๆก็จะอยู่ที่ 3-4 หมื่นก็มีนะคะ อยู่ที่สายเลือดนะคะ ถ้าเป็นแมวที่มีสายเลือดประกวด มีใบเพชรรับรองราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นตามไปอีกนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นแมวที่ราคาแพงนะคะ เราก็ต้องเลือกสรรอาหารดีๆให้น้องกินเพื่อบำรุงร่างกายจะไปให้กินปลาทูคลุกข้าวอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าน้องเนี่ย แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ร่างกายไม่ได้ถึกทนอยู่แล้ว ก็ต้องเลือกสิ่งดีๆให้น้อง กิน ก็จะเพิ่มรายจ่ายเรามาอีกนะคะ ไหนจะเป็นค่าทรายแมวของเล่นต่างๆนานา จริงๆแล้วเนี่ยของเล่นก็ไม่จำเป็นหรอกแต่ว่าไม่ใช่เฉพาะสก็อตติชโฟลด์แต่ว่าทาสแมวทุกคนก็น่าจะรู้พอเราเลี้ยงเขาแล้ว เราก็รักเราก็จะเปย์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของเล่นเอ่ยอะไรเอ่ยอาหารเปียกยาเสริมบำรุงต่างๆนะคะ ก็เป็นแหล่งตัวช่วยใช้เงินของเราอย่างดีเลยค่ะ ถ้าเทียบกับแมวบ้านจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวหรอกว่าแมวบ้านจะไม่ต้องเลี้ยงประคบประหงม แต่ว่าในความรู้สึกเราเรารู้สึกว่าแมวบ้านเขาภูมิต้านทานแข็งแรง คือไม่จำเป็นต้องบำรุงน้องเยอะ แต่พอเป็นแมวสก็อตติชโฟลด์เนี่ยเราต้องดูแลรักษาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหูความสะอาด อาหารการกินก็ต้องเลือกที่ให้เหมาะสมกับเขา เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีอายุยืนยาวและอยู่กับเรานานๆประมาณนี้ค่ะ ข้อที่ 4 ซึ่งเราคิดว่าเป็นข้อสุดท้ายสำหรับเราและ ก็คือเรื่องของแมวหูพับนะคะ ถ้าใครที่คิดจะเลี้ยงสก็อตติชโฟลด์หูพับนะคะ ก็จะต้องทำใจเลยเนาะ เนื่องจากว่าหูของน้องเนี่ยมันเล็กแล้วมันก็พับปิดนะคะทำให้เวลาแบบว่าสิ่งสกปรกต่างๆอะไรเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันจะ สะสมอยู่ในนั้น หรือว่าถ้ามันเกิดเปียกชื้นขึ้นมาเนี่ยมันจะอับได้ง่ายนะคะ เพราะหูน้องเนี่ยมันพับลงไปใช่ไหมคะ และก็ทำความสะอาดค่อนข้างยากกว่า เราต้องแหวกหูน้องขึ้นมาแล้วก็เช็ดเนาะ ซึ่งพอเป็นแมวหูพับเนี่ยต้องทำความสะอาดหูให้น้องบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มีเชื้อโรคหรือแบคทีเรียต่างๆเข้าไปสะสมอยู่ในนั้นเนาะ ก็คือทำให้ดูแลรักษายากขึ้นกว่าแมวหูตั้งไปอีกค่ะ แมวหูตั้งหูเขาใบใหญ่กว่า เช็ดทำความสะอาดหูได้ง่ายกว่า แต่แมวหูพับ หูเล็ก ไปหูเล็กต้องแหวกหูขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเช็ดแบบนี้ค่ะ แล้วก็อับชื้นเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้ง่ายกว่าแมวหูตั้งค่ะ โอเคค่ะ รวมๆข้อเสียก็ประมาณนี้นะคะ แต่น้องแมวทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ข้อเสียอย่างเดียว ยังมีข้อดีอีกมากมาย แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าข้อดีของน้องๆเนี่ย ก็เหมือนกันทุกพันธุ์เลย ก็คือ 1 เป็นสัตว์ที่น่ารักนะคะ 2 ไม่ต้องใช้พื้นที่กว้างในการเลี้ยงนะคะ เลี้ยงในห้อง หอพักในคอนโดก็ได้นะคะ เพราะว่าน้องแมวเนี่ยไม่ได้ต้องการบริเวณกว้างขวาง ไม่ได้ต้องการออกไปวิ่ง ในสวนสาธารณะหรือใดๆก็ตาม สามารถเลี้ยงในห้องที่มีพื้นที่จำกัดได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องการขับถ่ายของน้องนะคะ เป็นที่เป็นทางจะเข้าไปอึไปฉี่ในกระบะทรายเนาะ แต่แมวตัวผู้ไม่มั่นใจนะคะ แต่แมวตัวเมียก็คือ2ตัวนี้เราเลี้ยงมาไม่เคยมีปัญหาอึฉี่ข้างนอกกระบะทรายเลยนะคะ ทำให้เราเนี่ยสะดวกนะคะ ทำความสะอาดง่าย แล้วก็ไม่มีกลิ่นฉี่ เหม็นๆอะไรเงี้ยนะคะ บ้านไม่มีกลิ่นเหม็น เพราะว่าทรายทุกวันนี้ก็เก็บกลิ่นอยู่แล้วใช่ไหม แล้วน้องก็อึฉี่ในกระบะทรายทำให้ บ้านเราไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ แล้วก็เป็นสัตว์ที่น่ารักขี้อ้อนสำหรับเราเรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าแมวพันธุ์อื่นก้าวร้าวไหม แต่สก็อตติชโฟลด์ที่เลี้ยงมาทั้ง2ตัวนี้ เป็นแมวที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่ก้าวร้าวนะคะ จะมีนิดหน่อยตอนช่วงวัยรุ่นแฮปปี้จะชอบเล่นแรง แต่พอโตขึ้นมาก็คือเรียบร้อยน่ารักปกติเลย แล้วก็เรื่องของความขี้อ้อนนี่คิดว่าแล้วแต่ตัวแต่ละตัวไม่เท่ากันนะคะแฮปปี้อ้อนเป็นบางโอกาสอ้อนบ้างไม่อ้อนบ้าง แต่บราวนี่คือ อ้อนตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ดวงว่าแมวของเพื่อนๆจะขี้อ้อนหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆนะคะ การเลี้ยงแมวเนี่ยทำให้เราใจเย็นขึ้นนะคะ แล้วก็แก้เหงาได้อย่างดีเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากเลี้ยงแมวก็เลี้ยงเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับข้อเสียของแมวสก็อตติชโฟลด์เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังคิดว่าจะเลี้ยง จะได้ทำใจไว้ว่าน้องก็มีข้อเสียอยู่นะ แต่ถึงยังไงร้อยทั้งร้อยข้อดีก็มากกว่านะคะสำหรับเราเนาะ แต่ก็ให้เพื่อนๆได้รู้ไว้เป็นแนวทางก่อนนะคะ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีความคิดเห็นอยากจะแลกเปลี่ยน ใครคิดว่าน้องมีข้อเสียอะไร หรือว่าข้อดีอะไรเพิ่มขึ้นกว่านี้นะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ